อุ้ยมองหนีไปกองกองกันเลยจ้ะกำลังเคยเห็น นี่เปิดให้พี่ให้น้องมึงสัดๆเลย สุดยอด สาม
โอ้ย
สามตัวในทีเดียว
ข้างล่างอีกจ้ะ
สี่ห้ากล่อง อุ้ยเนาะ พี่ มึง พวกนี้ ปากเต็มๆทั้งนั้น ตะกร้อง ไป หลายหน่วย สวัสดีจ้าสวัสดีวันที่ยี่สิบแปดมกราคมหกเก่าจ้ะมื้อนี้พาพี่พาน้องมาขัวหอยไม้เก่าไม้เดิมจ้ะแต่ว่ามาประมาณบ่ายสองมาดูมาชมกันว่าสิโศกสิมันบ่จ้าไปกันเลยจ้า อ่าจ้ะตัวแรกแหกมัน อยู่กันเป็น อุ้ยได้หิ นี่ นี่จ้ะ โอ้ยนี่หลายคือเก่าพี่นี่ก่อนนี่ โอ้ย นี่ มีแต่หอย ตะกอก หน่อยแบบคัก ความใหญ่ ตัวเชอรี่ นี่นี่
อันดีจ้า
ใจ
นั่น
โอ้ย <laughs> บ่ได้ตะกอก อุ้ยเนาะ พี่ ก็คักแต่ นี่นี่ นี่ก็ห้อยตัวนี้นั่น
โอ้ยหน่วยนี้เนาะจัน
ใส่นอบัน
อันนี้แต่ปากอะ
โอ้ โอ้ยวานแดกตะกอก ตะกอง ไป คักแห้งเลยเนาะ สาม
โอ้ย
สามตัวในทีเดียว
ข้างล่างอีกจ้ะ
สี่ห้า โอ้ยตากล้องเลย
อยู่ข้างในก็มีด้วยจ้ะนะ แม่นปะจ้ะ อ้าว
พี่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 
โอ้
เฮ้ย
ย
หอย กล้อง ค่ะแค่ นี่ เอาพี่ก่อน
มันจะเห็นแต่ปากมองเก่า
นี่มันจะมีกันแม่
อ๋อ
ไหน
นั่นแหละจ้ะ
เฮ้ย เอาหอยตัวนี้ เบิ่งทีละจ้ะ กายซีบแล้วมึงนี่ เฮ้ย วันนี้ ตั้งท่าไม่ก่อน ดีไหม น้อง ไม่ดีเพิ่น โอ้ หอยคักหอยนี่ ยุ่มกันเลยเนาะ
จ้ะ
ซื้อดีคันหน่วยใหญ่สิเอาอยู่จ้ะ ตะกล่อง โอ้โหคือดังแกะหล่น อุ้ย หมองเดียวพอเลยแล้วเนี่ยนี่ ถือเชอรี่แล้ว พี่ โอ้ยปากบินอีกแล้ว ตัวยังเชอรี่ อู้ คักคักคัก อู้ผีตะกอก มาน้ำขี้ดินเลย โอ้ย สุดยอดมาก มาสวัสดีกันนะ เสื้อดีคือกองคักเลยมึง มันจูบอยู่ไหน แยกกันบ่ จูบอยู่ข้างใต้ เฮ้ย นี่ นี่ โอ้ยเสียดีเสียดายได้หน่วยบ่ใหญ่ ไปในเกาะดินตะก็ นี่ก็ซับเรียบร้อย โอ้ย อืมเงาบ่ เงาแค่นี้อยู่ ผีตัวดีเพิ่น มาต่อฟังนี่จ้ะ หอย เอาไปปล่อยจ้ะหน่อย เบิ่งปลาเพิ่นนั่น จะปากหอยบัด นี้ ไม่มีอะไรเลย อุ้ยมองหนีไปกองกองกันเลยจ้ะกำลังเคยเห็น นี่เปิดให้พี่ให้น้องเบิ่งสัดๆเลย สุดยอดหอย เอามานับกันจ้ะสิจักตัวนะ
จ้ะ
เฮ้ย โอ้ย คักขึ้นนี่ หอยทั้งนั้น มาร่วมตัวกันหมองสุดท้ายบ่นี่ หลายปาน เบิ่งจ้ะ บางตัวกับปากบ่เต็มปานใดถือแย่งอาหารกันบ่ ได้แฮะ อืม ตัวนี้หน่อยซาฝุ่นเสียบบ่อยๆ แต่ส่วนมากที่ใส่งามๆ โอ้ย พี่ เบิ่ง พวกนี้ ปากเต็มๆทั้งนั้นนี่ เอ้ยตะเกาะ <laughs> แกนแห้ง จังไดเนาะบัด ตัวบ่ได้เปิดไว้ คักคือกัน มีเลยจ้ะนี่นะ โอ้ย นี่มาไกลๆก่อนตะเกาะ มาตั้งปีก่อน โอ้ยหลายคัก อืมเรียบร้อย โอ้ย เบิ่งทางนี้จ้ะมัน แม่บ่ได้เปิดด้วยจ้ะเบิ่งหาไปนำกันเลย
มีหอยกาบนำจ้ะ
ใช่
นี่บ่แม่นเนี่ย นี่จ้ะที่นี่นี่นี่
นี่
แม่น
โอ้ ปากกลับมา คนทายเห็นแต่ว่าผู้สูงบ่เห็น น่ะเห็นบ่ ไปนำขี้ดินเลย เสื้อก็บ่ได้เคาะเบิ่งคือก่อนจ้ะ แกนแห้ง โทษนะ เคาะบ่ออกเลย
เคาะก็ยังบ่แตกจ้ะ
โอ้ย หยอดความแกนนี่ นึงเด้อ หอยก็จะอยู่จังได อยู่ได้แห้ง ดินกินแกน หน่วยแบบใหญ่ อืม อืม เดี๋ยวว่าแล้วหน่วย นี่บ่ได้จ้ะ
โอ้มีสอนจ้า
แบบใหญ่แบบอ้วน อืม พี่มาตรงนี้ ก้นจนสิบ่เข้า
แกนก็พูดอีกได้จ้ะนี่อุ้ยเกือบแล้วจ้ะ
เอ้ย
เอ้ย
แตกเรียบร้อย โอ้ย เสียงที่สิถือหอยแตกให้
เอ้
เอ้ย
ย
เรียบร้อย อ๋อนี่อีกแล้ว โอ้ยจะเป็น หอยจะมาอยู่สีเนาะ นี่ นี่ หอยยังไง เชอรี่ อืม
อืม
ตะกล่องเอ้ย
แตกหมดจ้ะ
ไม่ได้แล้วเนี่ย สองสามตัวสี่ตัว โอ้มีอีก เฮ็ดแห้งบ่ได้จ้ะ หอยจ้ะ ปากเต็มๆเลย โอ้นี่ ขึ้นดังกึกตะกะ เชอรี่ เบิ่งจ้ะนี่ เปิดกินแตกเชือกออก เบิ่งเพิ่นสิไปทางใด เบิ่งยากเติบอยู่จ้ะ เฮ้ย แกก็บ่ออก แข็งแห้งดิน แล้วก็ <laughs> อุ้ยงัดจนว่าก็บ่ขึ้น โอ้ย ผู้ใดเนาะเปิดไว้หรือสาฝนบ่ บ่เห็นเพิ่น พี่ ตัวนี้แบบนี้เอาไปปล่อยนะ
จ้ะ
โอ้ นี่เงา งัดปลาสิยังบ่พอเขียดอยู่จ้ะพอกบอยู่ นี่ พอแต่หอย อืม เงาบัด ดินแห้งแห้งจ้ะ นี่นี่นี่ โอ้ ค่อยๆนี่นี่ ออกตะก็ ดินแห้งขนาดนี้มีหอยเสือ ตัวแบบใหญ่ นี่จ้ะหาไปนำ พอเลย ดินแตกเถิบ พี่ เฮ็ดแห้งก็บ่ได้ยานถือหอย นั่นพอเลย ตีบ่นี่หน่วยใหญ่เลย อู้เน่าเอาหอยจุ๊บ นี่จ้ะ จะฝนแงะมาพอเพิ่นพอดี หวาดเสียว อยากเต็มเต็ม หูยังล่ะแต่กล้อง
อืม
โอ้ยหูไหม
อันนี้จ้าหน่วยยอดเขาอ่างตกลงหมองห้องใหม่หันนะจ้ะ
ใส่
นี่ละจ้ะ
โอ้ โอ้แต่กล้อง
โอ้ย
มันก็ป่องไปไกลเลย
จับวงจับทีมมึงหันนั่นจ้ะ
โอ้ยเนาะ สั่นละแกนหลาย หอย ดี โอ้ย หลายหน่วย สีเลย อึบ กอง <laughs> บ่ออก อุ้ย แข็ง จ้าสวัสดีพี่พ่อน้องมาสรุปจอดหอยมันนี่จ้ะ มีแต่ใส่ใหญ่ๆใส่บิ๊กคือเก่าจ้ะพี่น้องเต็มตาหล่นตาสุดยอดเลยจ้ะไม้นี่สาวฝนมาเอาหลายรอบแล้วก็ถือว่าสวกว่าไม้คักจ้า จ้าชื่นชอบคลิปนี้ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามชีวิตเห็ดนี่ด้วยจ้ากดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นำจ้าถ้าหล่นในคลิปต่อไปว่าสาวฝนสิโศกสิมันยังให้พี่น้องเบิ่งจ้า สำหรับคลิปนี้ขอตัวเดินทางกลับบ้านก่อนจ้าสวัสดีจ้า